อ่ะแอลลี่เป็นไงบ้างกลับมาจาก
เดี๋ยวพี่ขอแฟนคลับเงียบนะ
โอ้
โอเคนะคะ
กลับมาจากเกาหลีเป็นไงบ้างลูกไปทำอะไรมาบ้าง
กลับมาเป็นไงบ้าง
อ๋อค่ะก็หนูกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งที่ไทยค่ะเพราะว่าก็ยังมีงานที่แบบค้างอยู่ที่ต้องกลับมาถ่ายค่ะก็เลยกลับมาแต่ว่าที่นู่นก็ซ้อมเพลงใหม่ค่ะแล้วก็เตรียมพร้อม comeback แล้วค่ะ
อยู่นานหรือยังที่นู่นกี่เดือน
อุ้ยหนูไปตั้งแต่เดือนเมษาค่ะแล้วก็จริงๆกลับมาหลายรอบมากแล้วแต่ว่าใช่ค่ะก็ไปกลับบ่อยนิดนึงค่ะเพราะว่าด้วยความที่ต้องทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนซ้อมแล้วก็ทำเป็น
อ๋อ
step by step process ไป
การการไปเตรียมตัวโปรเจกต์ใหม่ที่นู่นน่ะมัน หนักลำบากแค่ไหนลูก
ก็จริงๆ เหมือนตอนที่หนูเป็น trainee จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้พอเป็น ศิลปินแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าพอเป็นศิลปินแล้วก็เลยเหมือนมันเปลี่ยนไปบ้างค่ะด้วย process อะไรหนูก็ได้ออกความคิดเห็นเยอะมากขึ้น แล้วก็ได้คุยกับอากึ่งเนี่ยค่ะว่าเราอยากได้อะไรแล้วก็ได้แบบ อุ๊ยหนูไม่อยาก spoil อ่ะ
อันนี้นึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึง
ก็เหมือนหนูได้ ใส่ความเป็นตัวเองเยอะมากๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
การทำงานที่นู่นเป็นยังไงบ้างแอลลี่
ก็สนุกมากๆค่ะเหมือนที่นู่นก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวของหนูเลยค่ะก็มีแบบพี่ๆทีมเกาหลีที่คอยดูแลหนูอยู่
อืมอืม ล่าสุดที่ทำเอาทุกคนแบบ
แบบฮือฮากับการถ่ายรูปกับ Pink Sweat กับ
ฮือฮามาก
บีไอ
ค่ะ
แบบจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ ก็จริงๆหนูก็หวังว่าจะมีเหมือนกันค่ะอยากทำงานกับพี่ๆเขาเพราะว่าเหมือนเอ่อพี่ Pink Sweat กับพี่ B.I น่ารักมากๆค่ะแล้วก็เหมือนทำให้หนูรู้สึกแบบ comfortable มากๆเลยก็อยากทำงานกับพี่เขาเหมือนกัน
อันนั้นไปเจอกันอะไรยังไง
คือเหมือนกับว่าเออหนูเคย interact กับ พี่ Pink Sweat แล้วเพราะว่าเออหนูเคยร้องเพลงเขาบ่อยมากๆเลยค่ะแล้วเหมือนกับว่าพี่เขาก็เคยทำงานกับพี่ B.I เหมือนกันค่ะก็เลยเหมือนเราก็เลยแบบวนมาเจอกัน
ได้คุยอะไรยังไงกันบ้าง
จริงๆวันนั้นไม่ได้คุยเรื่องงานเยอะขนาดนั้นเลยค่ะ
ชวนเต้น TikTok
เราเราแค่แบบคุยเล่นกันแล้วก็เล่าว่าแบบเอออยู่ที่นี่เป็นไงบ้างแล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยเลยค่ะเล่าเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ใช่ค่ะ
ไม่คือเรื่องงานก็คือไม่ได้คุยเลย
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ว่ามันก็ทำความรู้จักแล้วก็แบบได้ได้เจอพี่ๆเขาก็น่ารักมากๆเลย
<laughs> เออ ได้ขอคำปรึกษาเขาไหมล่ะเจอเจอเทพๆทั้งนั้น
เพราะหนู ค่ะหนูก็ถามว่าแบบเขียนพี่ๆเขาทำเพลงยังไงเขียนเพลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูก็อยากเขียนเพลงด้วย
มันก็เหมือนแบบพอเห็นรูปแฟนๆก็อยากเห็นการร่วมงานกันของเรา
อ๋อ
ค่ะหนูก็อยากมากๆเลยค่ะก็ฝากทางติดตามด้วยนะคะ
แฟน แฟนๆคาดหวังได้เยอะแค่ไหนคะ
หนูไม่รู้เหมือนกันหนูเองก็คาดหวังเหมือนกันค่ะหนูก็คาดหวังเหมือนกันคืออยากอยากให้มีโปรเจกต์นี้มากๆค่ะ
เออ
อืมจริงๆเราติดตามเพลงของพี่เขาก่อน
ใช่ค่ะหนูติดตามแบบพี่ๆทั้งสองคนอยู่แล้วใช่ค่ะตอนเหมือนของพี่
โคเวอร์ด้วย
Pink Sweat หนูก็ cover แบบ Honesty แล้วก็ At My Worst ไปแล้วค่ะแล้วก็พี่ B.I หนูก็ติดตามผลงานเขามานานมากๆแล้วก็เคยไปดูคอนเสิร์ตเขาด้วยแล้วแบบพอเราได้เจอเขาตัวจริงเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็น inspiration หนึ่งของเราด้วยค่ะ
อืมแล้วอย่างเพลงของเรานี่จะได้แบบว่าเห็นกันเมื่อไหร่ยังไงจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
ก็เออเดี๋ยวหนูจะกลับไปอีกไม่กี่วันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปอีกรอบค่ะก็จะไปถ่าย
เอ็ม วี
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่กล้าพูดเลยหนูกลัวหนูโดนทุบอะพี่
มันแกพูด <laughs>
<laughs> ค่ะก็จะไปถ่าย you know what
อ่า
แล้วก็เอ่มเดี๋ยวก็จะออกเร็วๆนี้แหละค่ะ
จะจะแตกต่างจากสองเพลงที่เราเคยออกมาก่อนหน้านี้ยังไงในสไตล์
หนูว่าสไตล์ก็ ค่อนข้างเปลี่ยนไปค่ะ รู้สึกว่าหนูก็โตขึ้นด้วยจากแบบ ตัวเองแล้วก็จากผลงานที่แบบเหมือนหนูก็อยู่ในวงการแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะก็อยากจะถ่ายทอดออกมาในเพลงตัวเอง
จะเป็นออกแนวไหนคะเปรี้ยวแซ่บหวานหรืออะไรยังไง
แบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนมะม่วง
โอ้
จุ่มมะนาว
อ๋อ
โอ้
เออก็จะสไตล์นั้นกลมกล่อม
ใช่ค่ะกลมกล่อมค่ะ
กลมกล่อม
เออ มีกำหนดหรือยังคะว่าจะแบบ release เมื่อไหร่อะไร
อุ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
อ่ะอย่างอย่างตัวเพลงนี้จะทำแบบมีใครมาร่วมทำให้ยังไงเป็นยังไง
อ๋อ อันนี้ก็ต้องรอติดตามค่ะ แต่ว่าเออหนูก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่หวังว่าทุกคนเห็นแล้วจะแบบว้าว เพราะว่าหนูเองก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดมากๆค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากทำให้ผลงานแบบรอบนี้ดีมากๆ ไม่ได้ comeback มานาน ก็รู้ว่าพี่พี่โอนนี่แบบรออยู่ หนูก็รอด้วย ก็เลยแบบหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
เต้นเต้นหนักเบอร์ไหนคะ
อุ๊ย
เต้นทุกคำ
หนูหนูก็แบบอืมตอนเห็นท่าก็
เออขนาดนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไปนานคิดถึงบ้านไหมลูก
หนูคิดถึงมากค่ะแล้วก็หนูแต่หนูก็ได้กลับมาไทยแบบมาเยี่ยมเพื่อนๆครอบครัวพี่ๆน้องๆทั้งหลายหนูก็ได้กลับมาเจอบ้างค่ะก็ไม่ได้แบบ ห่าห่างหายใช่ไหมคะ
หายห่างหาย
ไม่ได้ห่างหายไปนานขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็คิดถึงบ้านอยากกิน ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
อยู่นนมันหากินยาก
หากินยากเหรอลูก
เหมือนเหมือนมันไม่มีไก่ย่างแบบไก่ย่างไทยอะค่ะพี่ใช่ค่ะแบบมันจะมีไก่ทอดไก่อะไรอย่างงี้แต่ว่ามันไก่ย่างแบบ
ที่หนูชอบอะเหรอ เออ เออ
มันยังไม่มีค่ะ
เออ
หนูก็เลยกลับมาที่นี่มากินไก่ย่าง ไม่ไม่ได้จุดประสงค์ไม่ได้กลับมากินไก่ย่างอย่างเดียวแต่ว่าเฮ้ยหนูดูเป็นคนไม่โฟกัส
เออ
ค่ะ
อ่ะฝาก
ฝากถึงงานหน่อย
ถึงงาน
ได้เลยค่ะ ก็ฝาก comeback ของหนูด้วยนะคะพี่ๆทุกคนก็หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะคะ ก็รอบนี้หนูก็แบบทำงานหนักอย่างเช่นเคยค่ะ ก็หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็ฝากดูฝากติดตามตอนออกด้วยนะคะ หนูเชื่อว่าถ้าออกเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอน ฝากด้วยค่ะ คิดถึงนะคะ
อ่ายืน insert สวยๆลูก